สวัสดีครับ พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้แกงเห็ดครับ กินกับยอดผักไส่พร้อมเด้อพี่น้องแกงเห็ดกินกับกินกับยอดผักไส่สุดยอดพี่น้อง เข้ากันดีปานหยัง นะ เอาแล้วผมก็สิซดซะก่อน อันนี้ขาเห็ดละโงกพี่น้อง เครื่องละโงก แกงเห็ดกับผักไส่มันสิเข้ากันดีกับพี่น้องแกงเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดหยังก็สร้าง ต้องกินเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดแล้วแซ่บมันสิเข้ากัน <coughs> บางคนสิเอา เวลาเราแกงเห็ดปวกเห็ด ละโงก สิเอายอดผักไงผักไส่นะครับทิ่มลงใส่ในหม้อแกง มันสิไปออกสีอำลำนิดนึงแซ่บครับ มาเด้อทุกผู้ทุกคนพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ วันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันครับผม พี่น้องกินและบ่น้อทางพุ่นเนาะ เมื่อสักครู่ทุกคนกินและบ่น้อครับ เห็ดละโงกครับก็ ดอกมัน อืม นี่เห็ดเผิ่งพี่น้องเห็ดเผิ่งเขา อ่าแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านก็แล้วกันที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับขอบคุณครับ